สวัสดีครับวันนี้ มาเติมน้ำมันนะครับเพราะว่ารถใช้อยู่แถวช่วง ที่บ้านนะครับไม่ได้ค่อยได้เข้าเมืองวันนี้ก็ตั้งใจมาเติมน้ำมันนะครับไม่รู้จะ เมื่อวานก็ขึ้นไปบาทหนึ่งอะครับเดี๋ยวเราเราไปดู ปั๊มนี้ไม่มี อี ยี่สิบ นะครับมีแต่เก้าหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่า ราคาน้ำมันวันนี้นะครับวันนี้วันที่แปดเอ้ยวันนี้วันที่เก้า มีนาคมนะครับหกห้านะครับ ไป ถึงแล้ว นี่น้ำมันกระพริบ ใช้จนหมดถัง ก็ตั้งใจมาเติมน้ำมันในวันนี้ครับ สี่แยกส้มป่อย น้อย น้ำมันเก้าหนึ่งที่บ้านผม สี่สิบ บาทสิบห้าสตางค์นะครับ บี เจ็ด สามสิบเอ็ดจุดสามเอ็ด นะครับ เก้าห้า สี่สิบจุดสี่สอง นะครับ น้ำมันณวันที่เก้ามีนาคมนะครับ
เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ร้อย สี่ร้อยจ้า
เก้าหนึ่ง สี่สิบจุดหนึ่งห้า นะครับสำหรับน้ำมันวันนี้ อ่ะเราเติมน้ำมันนะครับ
ไม่เคยเติมน้ำมันถึงสี่สิบบาทนี่ครั้งแรกเลยค่ะ
เออ อะไร
มาอยู่ใหม่ๆสิบหกบาท
เออ
ยี่สิบบาท สามสิบก็ว่าแพงแล้วนะคะแพงมาก
มันก็ เดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม เอ่อพนักงาน เอ่อปั๊มน้ำมันหน่อย
อืม
มันขึ้นทุกวันเลยเหรอครับนี่
ขึ้นทุกวันเลยค่ะ
โอ้เมื่อวานขึ้นไปกี่บาทครับ
ขึ้น
บาทหนึ่ง
บาทหรือสองบาทก็ไม่รู้
โอ
โอ้ครับครับ
้
ครับ
ขึ้นทุกวัน <laughs> เราก็ไม่ได้ได้ออกมาแต่
ไม่ค่อยได้ออกมานะครับใช้กระจอกกระแจกอยู่แถวบ้านนั่นแหละ รถนะครับพอมันหมดทีก็วิ่งเข้าเมืองทีนะครับ ครับ
หกร้อย อ่า
กำลังมาครับ
เติมไปสี่ร้อยปกติเราได้ครึ่งถังตอนนี้ได้สามขีดนะครับเหลือสามขีด ได้สามขีด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่อนน้อมที่สุดเลย
อ่า
<laughs> เป็นพนักงานที่อ่อนน้อมที่สุด <laughs> มาอยู่นานแล้วยังครับ
จะเข้าเดือนที่สามนะครับ
โอ้เป็น
เข้ามาวันที่สิบสามมกราครับ
เป็นคนที่นี่หรือเปล่าครับนี่ศรีสะเกษ
ป่าเข้ามาอยู่บ้านแฟนครับ
เอามาอยู่บ้านแฟน
ครับ
โอ้ขอบคุณครับเห็นเห็นอ่อนน้อมทุกครั้งเลย ครับ มาเติมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พนักงานที่นี่อ่อนน้อมมากครับเออยกมือไหว้ทุกครั้งเลยน้องผู้ชายเมื่อกี้นะครับที่ เอ่อเอาบิลมาให้เรานะเอาไป
เข้าเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย
เข้ามาใหม่อยู่ได้สามเดือนอัธยาศัยดีมากนะขอชื่นชมนะครับอ่ะวันนี้ก็มาเห็น
ค่ะ
ถึง การเติมน้ำมันการใช้พลังงานในการเดินทางนะครับก็ อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจนิคมออนทัวร์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ จะได้มีแรงทำงานต่อนะครับ นี่คือกำลังใจนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ